สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU อีกรอบหนึ่งฮะ3 ทุ่มกว่าๆนะครับ
ครับ
ค่ายเขียวจบไปแล้ว วันนี้ค่ายแดงครับ ค่ายแดงก็จะมี Low-End High-End เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ คราวนี้นะครับ สเปคจะมีแบ่งเป็น Low-End กับ High-End นะครับ Low-End ก็เหมือนเดิมนะครับ คือ i5 12 0F เหมือนเคย การ์ดจอเนี่ยเริ่มต้นที่รุ่นเล็กสุด
ครับ
ก็คือตัวจิ๋ว
6,500
ที่น่าจะตุยเหมือนกัน <laughs> แล้วก็พอแรงกว่าของพัน XT แล้วเนี่ย
6,600
6,600 แล้วก็อะไรครับ 7,600
7,600 เพิ่มมานะครับ
นะด้านนี้ High End Spec ก็จะเป็น i5 14500 เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับ 7,600 XT
อันนี้เป็น high-end แล้วนะ
อันนี้ High End ละ
อ่า
ก็จะข้ามไปเป็น78 XT
นี่
78 XT ก็แรม16
ครับ
กิกอันนี้ก็หนักที่สุดในวันนี้ 7,900 XT แรม 20นะวันนี้ฮะ
Low-end ก่อน
Low-end นะ
นะครับ
จะเป็น 12 400F การ์ดจอเริ่มต้นที่ 6,500 XT
ราคาอยู่ที่ 14,990
14,000
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าในมุมของ High End
โอเค
High End i5 4500 ถ้าคุณเลือก 7,600 XT เท่าไหร่คิว
32,000 490
32,000 นี่คือ High End ที่เป็น i5 4500 กับ 7,600 XT RAM 16 นะครับอันนี้ Full HD นะ
ครับ
Full HD Ultra เลยนะ
อืม
AR3 นะ Frame Gen นะ Quality นะ Low End
6,500 XT ครับ Full HD เหมือนกันต้อง Low Waste นะครับ
ครับ AR3
FSR 3 Ultra Performance นะ
Frame Gen เปิด
Frame Gen เปิด
ปิดเลย
ขออนุญาตปิดนะฮะ
โอ้ยแต่ว่า
อ่า
มันเป็น Full H มันเป็น FSR 3 Frame Gen อะ
ใช่
บางทีบางครั้งเนี่ย มันอาจจะเกิด
ครับผม
artifact ป่ะ
ใช่
มีไหมมีไหม
อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรวุ้นก็ได้
นี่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 อ่ะนี่ให้ดูอ่ะให้ดูอ่ะเห็นได้เห็นไหมล่ะ
ยากอยู่นะครับ
หยาบหยาบๆนิดนึงเห็นไหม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 
เห็นว่าขอบตัวละครอ่ะ
ต้องทำใจนะ
ใช่ครับ
ต้องทำใจนะ
อืม
ต้องทำใจนะ อันนี้แจ้งก่อนนะ
ครับผม
ต้องทำใจนะ แต่เฟรมสูงจริงไหมสูงจริง
สูงจริงแล้วปรับเปิด ray ด้วยนะ
เปิด ray ด้วยนะ โอเคเอาไปกันต่อครับ
ครับ ฟังผมก็ เออ
เฮ้ยเล่นได้เหรอวะ อ๋อ มันเป็น Full HD Q
ใช่ครับนะครับ
ก็โอเค แต่ด้วยความเป็นค่ายแดงอะนะครับ
ใช่มัน FSR นะครับ
โอ้แล้ว frame rate ก็เกือบจะไปแหล่ไม่ไปแหล่แล้วบางทีก็จะไปเดี๋ยวเรามาเจอมอนตัวใหญ่ๆนี่มาครับคุณคิวฮะ
ใช่ครับ
ของคิวเป็นไงครับ โอ้ แห้งครับ
ใช่ตามองมาทางนี้บ้าง
โอ้ยคิวอะไรอ่ะ
Full HD ต่ำสุดแล้ว
ไม่มอนฮันภาคไหนอ่ะ ภาคไหนอ่ะ
ภาคล่าสุด
ภาค10 ปีเหรอ
เล่นเอาสนุกแล้วกันไม่เอาภาพ
อ่ะดูภาพดูภาพดูภาพมันดูภาพมันอ่ะดูภาพมัน
ดูดิ
อ่ะดูภาพมันนะ
เนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้โหวุ้นเป็ด
ตัวอะไร
ดูผมดิดูผมดิดูผมดิอันนี้พอผมได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าสู้ DLSS ได้แต่ความลื่นมันก็พอรอดอยู่
ครับ มันเปิด ray อยู่ด้วยนะ
มันเปิด ray อยู่ด้วยนั่นเองครับ
ผมทึ่งตรงที่ว่าเปิด ray ได้นี่แหละนะครับ
อืม
อ่ะ
อันนี้ขอเป็น
ออกดีกว่านะครับ
High นะมีคนบอกนะ AR 3 balance frame gen นะ Ray เป็น High ถ้าเป็นปรับ High ก็เฮ้ยผมว่าดีกว่าเดิม อันนี้ปรับ High นะ
เฟรมไม่หลบ
เฟรมไม่ลด
ใช่ครับ
เออนะครับก็ต้องยอมรับว่า FSR 3ยังเป็นจุดอ่อนยังเป็นจุดที่เพิ่มเฟรมได้สูง แต่ว่าเล่นจริงแล้วภาพมันไม่ได้อะเดคุณภาพพอตัว performance พอเลยนะครับ อันนี้คือ balance นะ อันนี้คือ balance นะ มันยังพอได้ไหมยังพอไปวัดไปวาได้ไหมโดยส่วนตัวผมแล้ว เนื่องจากมันเป็นจอ 2K ด้วยครับไอ้จอ 4K ด้วย ก็เลยอาจทำให้บางทีบางครั้งรู้สึกว่ามันบาปมันไอ้นี่อยู่นะครับ เข้าแบบป่าไม่รอดทั้งคู่ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ผมเองผมว่าผมน่าจะทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เล่นไม่ค่อยถึง
เล่นไม่ค่อยถึงนะครับ เอาเป็นแนวแล้วกัน
โอ้ครับผม
นะครับ 72 เฟรม75อันนั้นต้องอยู่ที่เกม optimize ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเลือก RX 6600
อ่ะเพิ่มมา
เปลี่ยน power supply ด้วยนะ
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยน
17,000
17,490
ใช่
เพิ่มไป 3,490
แต่ถ้าคุณเลือก 7,800 XT
ก็จะเป็น 36,990
36,000 ต่อไปจะเป็น 6,600 ในฝั่ง low end ครับเจอกับ
มา
7,800 XT หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
กล้องซูมที่ 6,600 เลยครับ
อืม
Full HD ครับ
Full HD ครับผม medium แล้วกัน
Medium
นะครับ medium แล้วก็เปิด frame gen ขออนุญาตปิด ray ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ เฮ้ยไอคิวของมึงเงินของมึงพุ่งนะ
อุ๊ย โอเคนะ
แต่ภาพอาจจะไม่เท่า DLSS DLS
ใช่ครับ
แต่ลื่นไหลกว่า
แต่ลื่น
ใช้คำนี้แล้วกัน
นะครับ
แต่ภาพไม่เท่านะ
70 เฟรม 69 เฟรมเนี่ยโอเคนะ ปรับ medium แล้วก็ปิด
ลองปิด frame gen 6,600 โอ้โห ตายครับ
ไม่ได้ครับ
ตายโหงเลย
ใช่ โอ้โห
ก็มีนะ มีอากาศมีถามว่ามีวุ้นไหม
มี มีครับ
มี
มี อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีนะครับ
อันนี้รอ
เพิ่ม upscale นะครับ
อืม
จาก performance เป็น quality นะครับ แค่นี้
โอ้โหมึงปรับเยอะนะแปลว่าเป็นคุณภาพเนี่ย ไปเยอะนะ อันนี้ภาพจะสวยขึ้นเยอะนะ โอ้แต่เฟรมลง เอ้ย เฟรมยืนไหวนะ
เอ้ย
แต่ 60เอ้ย
ก็ปิ่มปิ่มแล้ว
มันจะมันเอ้ยแต่ภาพดีขึ้นเยอะนะ
ภาพดีขึ้นเยอะใช่ครับ
ซูบินซูบินครับ ภาพดีขึ้นเยอะ
เห็นว่ามันคมขึ้นนะ
แต่เฟรมมันแบบ นี่จะเป็นจุดที่ optimal หรือเปล่าฮะ
อาจจะใช่
จุดที่มันแบบว่าเป็น medium
ครับ
FSR Quality Frame Gen
ปิด
ปิด ray
อันนี้อาจจะโอเคที่สุด
หรือเปล่า
สำหรับ 6,600
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวบอกว่า ray ปรับภาพแล้วไม่ต่างนี่
ใช่ครับ
อ่ะลอง
ผมลองเปิดแล้วกัน ผมเอา high เลยนะครับ
อืม
เลยเป็น high เลย
เนี่ยเฟรมมันจะเท่าเดิม
เฟรมไม่ตก
เฟรมไม่ตก
แล้วก็ไม่รู้ว่าต่างไหมด้วยนะครับ <laughs> มองไม่ออก เฟรมไม่ตกภาพไม่ต่างหรือเปล่า
เฟรมไม่ตกภาพไม่ต่างไอ้เหี้ยเอายังไง แต่ว่าอันนี้ผมว่าโอเคสุดแล้วนะ เท่าที่ผมดู
ใช่ครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ
นะครับอ่ะโอเค
อืม
อ่ะเดี๋ยวบอกให้คิวเล่นไปก่อนมาดูของผมบ้าง
อ่ะ
ของผมเนี่ยตอนเนี้ยขอ Full HD ก่อนดีไหมคิว
ได้ครับ
เนาะ ray เนี่ยในเมื่อบอกว่าเปิดแล้วไม่ต่างเนี่ยขอ ray เป็น high เลยแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ขอเป็น ultra นะ
อืม
AR3 Quality นะ
ครับ
Frame Gen นะ ดู7ไป XT ดิ อันเนี้ย
ครับผม
ถือว่าเยอะแต่ก็แลกกับราคาที่แพงขึ้นนะครับ
ใช่
แต่ว่า
ครับ
อย่างที่ผมอธิบายไปว่า ถ้าคุณมีโอกาสอยากเล่น Monster Hunter Wilds จริงๆ
อืม
แรมระบบ อ่ะ ผมให้ดูก่อนนะ แรมระบบคุณควรเป็น 32 กิก
ใช่
แรม VRAM ของการ์ดจอคุณควรมากกว่า 8 กิก
ครับ
มากกว่า 8 กิก เพราะนี่ Full HD run 10 กิกนะ
อืม
เห็นปะอันนั้นก็เต็มๆก็ซัดไปเต็มๆตรงนี้
ครับแต่ยังเป็น Full HD อยู่นะใช่ไหมครับ
แต่ทุกคน happy อันนี้ Full HD นะ
อืมก็ดีนะ
อันนี้ Full HD 100ก็แรงก็เอาง่ายๆก็แรงกว่าโหแรงกว่า6,600เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ราคาก็หนักกว่าเหมือนกันนะคุณคิว
อาใช่
ผมตีตรงๆประมาณ 10,000 ประมาณ10,000ในส่วนของ
ครับผม
diff การ์ดจอ
ครับ
diff การ์ดจอประมาณ10,000
อืม
2K
ครับผมที่เหลือเหมือนเดิม
จบเลย จบเลยนะ เฮ้ย 2K เอ้ยเอ้ย
อา
2K หวานนะ
อุ๊ยลงมาไม่เยอะ
2K 85 แต่ก็อย่างว่าแหละ
ครับผม
เอฟเฟกมันมอนฮันมอนอะไรต่างๆนะ อันนี้ 2K 87 นะ
ครับ
แต่ภาพคมขึ้นนะ
อุ๊ย
ไม่ได้รู้สึกถึง artifact มากมายนะครับเพราะว่าภาพอาจจะคมขึ้นด้วยนะครับ เป็น 4K ไหวครับพี่เปา 4K อ่ะ
โอ้
4 อันนี้เป็น 4K นะ
ครับ
4K นะครับ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไหวเหรอ <chuckles>
เอ้ย มันไหวเหรอ แต่หืดเอ้ย แต่เอ้ย มันไหวไหมวะคิวอุ้ย ไหวนะ แต่อุ้ย นิ่ง 60 6เฮ้ยไหววะเฮ้ย
โอ๊ยไหวๆๆ อ้าว
เอ้า JPEG ที่ 4K ไหว แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละคุณภาพของภาพ แล้วก็ความนิ่งที่มันแบบว่าปริมปริม
ครับ
ปริมปริม ปริมจัดจัด
น่ะ
ปริมแบบไม่ควรเล่นน่ะ ปริมแบบเอ้ย
จริง
เมื่อไหร่จะลง 60 มาแบบเล่นไปพะวงเขาเรียกว่าเล่นเล่นไประแวงไป
อ๋อ
เรื่องออกว่าเล่นไปนี่แบบว่าไม่มีความสุขหรอกครับ
เออ ครับ
อ่ะปิด ray ก็มีคนบอกว่าปิด ray แล้วเฟรมเท่าเดิมมันไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ
โอ้โฮ
เฮ้ยคิวปิด ray เพิ่มขึ้นนะ
อาโอเคแต่
อ้าว เท่าเดิมครับเอ้ย
มันไม่เยอะอะ
ปิด ray เพิ่มเอ้ยปิด ray เฟรมเพิ่มขึ้นนะคิว เอ้ยคิวดูดิกูอยู่ในดงไอ้ตัวกุจิเนี่ย
<chuckles> มันตัวอะไรกันแน่เนี่ย <chuckles> ครับ
ตัวกุจิถ้าคุณเลือก7,600 18,000
ครับผม อืมเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับอืม
นิดหน่อย 18,990เฮ้ย1,500อีกนะ
อาใช
สุดท้าย่ถ้าคุณเลือก
7,900
7,900 XT พร้อมเปลี่ยน power supply เป็น Corsair RM 850E
โอเค โอเค
46,000 ต่อไปครับ ตัวที่แรงสุด AMD นะเวลานี้ฮะ7,900 XT ครับ ไอคิวเอา7,600ดิโชว์ไป7,600ดิ
โอเค ก็ Full HD Ultra นี่
นะครับ
ขอปรับสุดเลยแล้วกันนะครับ ไป
โอ้โหเครียดแรงกว่า6,600อีก
เยอะเลย
เฮ้ยมันแรงกว่าเยอะนะ
โอ้โฮ นี่ Full HD ปรับสุดแล้วนะครับ
มันแรงจังวะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่า FSR 3 Quality FSR 3 Frame Gen ก็ยังเป็นรองเดียว Frame Gen อยู่
ใช่ครับ
แรงกว่าไหม
แรงกว่าแล้วก็นิ่งๆเลยนะครับ
แรงกว่า6,600นะ
ใช่ครับ
7,600ก็ไม่น่าแปลกใจ
เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้7,600แรงกว่า6,600อยู่แล้วแพงกว่าด้วย
ครับ แต่แรงกว่าเยอะ ปิดดื้อๆเลย High เปลี่ยนเป็น Off
นิดโอ้ดีขึ้นครับ
ดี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 โอเค
ดีขึ้นครับ
ครับผม
คืออย่างที่ผมบอกว่าอธิบายว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นจอ 4 Native MSI ตัวนี้มันเป็น 4K OLED
ครับ
แล้วเรายิ่งเล่นที่ Full HD อ่ะยังไงมันก็เบลออยู่แล้ว
ใช่
1 ชั้น
ครับ
เจอชั้นที่ 2 คืออะไร AR3 Quality Frame Gen แม่งก็เบลออีกนะ
ใช่
เอออันนี้คือ 2K นะครับ โอเคอันนี้เป็น
อืม
Ultra นะครับ AR3 ครับ Frame Gen Quality ครับ
ครับผม แล้วก็ปิด ray นะ
ปิด ray ปิด ray โอเค
เหนื่อย แต่ยังไงอะมันก็ชัดกว่าเดิมอะ
เหนื่อยแต่ happy อ่ะ
เออมันก็ชัดกว่าเดิมอะ
พูดยังไงดีวะ คือ โอคิว
มันไม่ได้เล่นไม่ได้อะ
มันมีวิธีอยู่
อะฮะครับ
มันเป็นอันเนี้ย Ultra ใช่ปะ
อืม
49 เฟรมใช่ปะ
ครับผม
50 เฟรมนั้นน้องลองลดเป็น medium ดูดิ
เราเป็น medium นะ
เอ อ
เป็น medium เลย
ลดเป็น medium ดู
คุณภาพเหมือนเดิม
เออ นั่นแหละ
ใช่ครับ
ดีขึ้น
ได้เห็น 70 ได้เห็น70
อูดีขึ้นเลยเดี๋ยวรอ optimize แป๊บนึง
60 ต้นๆ ประมาณนี้
ก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้คือ 2K 2K medium
อืม
4 medium อ่ะ อันนี้
อยู่ๆขึ้นไป 4 ก่อน
อยู่ๆขึ้นไป 4 low ไปเลย
Low
lowest
ครับผม
FSR Ultra Performance ไปเลย อย่างเวอร์เลยคิว
ว้า
แต่ภาพ อันเนี้ยสิ่งที่คุณได้คือมันคือ 4K
จริงๆ
แต่ว่าต้องเปิด FSR 3 Ultra Performance
ใช่ครับ แล้วก็ปรับ Lowest ด้วย
ใช่
ภาพก็จะไม่สวยด้วย เริ่มที่อะไรฮะ
อะไรนะครับ 2K ครับ
เริ่มที่ 2K ก่อนนะครับ
2K ก่อนแล้วกันคำ
Full HD น่าสบายอยู่แล้วนะครับ
AR 3 Ultra แล้วก็เป็นเริ่มต้นที่ Quality
ครับ
Ray เป็น High
Ray High ไว้
Ray High ไว้โอ้ยแต่ว่าถือว่าแรงไหมแรงนะในมุมที่เป็น
ครับ
2K นะคุณคิว
ใช่ 2K Ultra ด้วยนะครับ
อันนี้เป็น 79 XT นะครับ แรงไหมแรงครับ 2K Ultra FSR 3 Frame Gen Quality Ray High นะครับ
ครับผม
120 ตันๆเลยอันนี้
จริง
ตันไปด้วยซ้ำอ่ะ นี่ 4K ละง่ายๆ
โอ้โฮ
ไอคิวเอ้ย 4K เล่นได้เหรอวะเวอร์
4K ปรับสุด แรงนะ
4K Ultra FSR Quality Frame Gen สบายไหมสบายแต่ยังไม่ปิด
อืม
ray ไง
ใช่
อ๋อลองปิด ray ดูไหม
ครับผม
เฟรมน่าจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะ
จาก Ray เป็น จาก Ray High เป็น Off
เจ off
นะครับ
การ์ดจอวิ่ง 99 ขึ้น
แต่ frame rate เราเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง
frame rate 90 frame rate แข็งกว่าเดิม
ครับผม
frame rate ดูทรงแล้วแข็งกว่าเดิมในมุมนี้ 90 เฟรมครับ ยืนได้นะ ปิด ray ซะ
อืม
ยืนได้
เรื่องความต่างของภาพเนี่ยผมไม่เห็น <laughs> นะครับ
ไม่เห็นเหมือนกัน
อืม
ไม่เห็นเหมือนกัน แต่ยืนได้ครับ 4K 90 ตรงนี้
ใช่ครับ
2K ดู
2K
โอ้ 2K เฟรมกับโอ้คิว แต่ว่าเริ่มต้นมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
2K ปิดเลย ใช่ครับ
2K ปิด ray ก็จะนิ่งกว่าเดิมอีกหรือเปล่าฮะ
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะนะ โอ้ยแรมต้อง32แล้วแหละนะครับนะใช่
แรมต้อง 32อยู่แล้ว แล้วแรมการ์ดจอก็ควรมี VRAM เกิน 8 ด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้เผลอๆต้องเกิน12ด้วยนะครับ เออ ครับ
ผมปิด
โอ้พลังดิบเลย
พลังดิบเลย
ครับผม
2K พลังดิบก็ไม่ไหวนะครับ
ใช่
มีอาการจัดเลยนะอย่าไปเล่นนะถ้าอย่างนี้
อืมโอ้ลุ้นๆเอาจะถึง60เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
นะครับ ลุ้นเหนื่อยเอาเหนื่อยชิบหายไม่เล่นดีกว่าครับ 2K พลังดิบ 4K ครับ
อา
Native AA Frame Gen ครับ
ครับแล้วก็ Ultra เหมือนเดิม
ปรับสุดครับ อันนี้ดี แต่ปิ่ม
เฟรม Gen
เปิด Frame Gen Native AA นะครับ
ครับผม
ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่ Native AA ไม่มี Quality ไม่มีอะไรผมว่ารอดนะอันนี้ถือว่าสวยเลยคุณคิว
จริงครับภาพสวยมาก คม
ที่ถ้าตาตัวเองรอดชัดนะคราวนี้นะครับสเปคจะมีแบ่งเป็น low end กับ high end นะครับ low end ก็เหมือนเดิมนะครับคือ i5 12 0F เหมือนเคยบอร์ด
ใช่ครับ อา i5
B
70 MP DR4 ครับผม
DDR4 เหมือนเดิมนะครับ
อืม16 GB DR4
แรม 16 กิก DDR4 ภาษา2เหมือนเดิมนะครับ Power Supply ก็ถ้าเปลี่ยนกันนะถ้าเป็นการ์ดจอใบเล็กก็ประมาณนี้
ครับ อา
6500 XT 550 80 วัตต์บอลก็ 600 วัตต์
<laughs> ครับผม อา
80 วัตต์ไว้ก็ว่ากันไปก็ขยับกันไปนะครับ
ครับผม
storage ก็ค้างที่256 ตรงนี้
256ไป
256การ์ดจอเนี่ยรุ่นเล็กสุด
ครับ
ก็คือ ที่น่าจะตุยเหมือนกัน
6,500
<laughs> แล้วก็พอแรงกว่าของ 6,500 XT แล้วเนี่ย
6,600
6,600 นะครับ
อา
แล้วก็อะไรครับ 7,600
อา 7,600 เพิ่มมาครับ
นะด้านนี้ High End Spec ก็จะเป็น i5 14500 เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับ
นี่
บอร์ด B เหมือนเดิม DDR5 เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น DDR5 แล้วนะแรม 32 GB DDR5 เหมือนเดิม
ใช่ครับ เออๆๆและ ใช
bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์ครับ
่ ครับ
แล้วก็ power supply เนี่ย650 วัตต์ 80 พัทบอลเหมือนเคย
ครับ
sink ก็จะเป็น up 1 นะ i5 4500 up 1 ตรงนี้แล้วก็
นับวัน
storage ก็
500 กิก
500 กิกตรงนี้นะครับเอาละ
WD Blue ครับ
76 XT
อันนี้ก็เป็น High End แล้วนะนี่ครับ
อันนี้ High End ละ
อา
ก็จะข้ามไปเป็น78 XT
นี่
78 XT ก็แรม 16 กิกแล้วก็สุดท้ายครับตัวที่หนักที่สุดในวันนี้
ครับ ใช่ๆ
7900 XT แรม 20 ก็สุดท้ายแล้วอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ บางครั้งทุกอาจจะมีคำถามกับผมว่าถ้าช่วงอะไรนะถ้าช่วงเจอมอนเยอะๆไม่มีไม่น่ารอดเฟรมนู่นนี่อันนั้นก็
อาๆๆ
มันต้องแล้วแต่บุญแต่กรรม
ครับผม
ผมเองก็คง test ได้แค่นี้คงไม่สามารถเล่นจนจบได้แล้วก็หา frame rate ใช่ใช้เวลานานมากนะครับ
โอ้ใช้เวลาอยู่ นะครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ น่าจะครบหมดทุกข้อสงสัยนะครับหวานเจี๊ยบแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ